สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับ eFootball นะครับผม วันนี้นะผมก็มีนักเตะตัวใหม่นะผมมาลองเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูอีกแล้วนะครับผมก็คือนี่ไอหนุ่มคนนี้เลยนะครับผม Riccardo Orsolini นะครับผมได้ชื่อนี้นะเพราะว่าผมดู YouTube มาเลยนะครับผมศึกษามาเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้เล่นทีมอะไรไม่รู้นะผมมันเป็นในเกมนะเป็นทีมที่โลโก้เหมือนเอซีมิลานอะมันชื่ออะไรนี่แหละนะครับผมแล้วก็อยู่ทีมชาติอิตาลีนะเล่นก็เล่นในลีกซีเรียอานะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นส่วนสูงแกนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบสามและอายุยี่สิบหกขนาดเท้าซ้ายนะครับผมโบโลน่านะครับผมชื่อทีมแกอันนี้มันชื่อในเกมนะไม่ใช่ชื่ออ่าในชีวิตจริงนะครับผมชื่อทีมแกนะนี่ครับสไตล์เป็น Creative Playmaker นะครับผมแล้วก็ skill Missing Run Speeding Bullet ก็อะไรเนี่ยสองอย่างนะ Long Ranger แล้วก็ Incisive Run เนี่ยอ่านไม่ออกนะครับผมตกอังกฤษนี่นะผม Overrating ก่อนลงทีมเก้าสิบสามลงทีมแล้วเก้าสิบหกนะครับผมตอนนี้ไม่มี boost นะอยู่หน้าโอนาน่าแค่ตัวเดียวเองนะเนี่ยที่จริงผมอยากสุ่มได้โอนาน่านะได้ตัวนี้มานะครับผมนี่ครับ stat นะครับผมโอ้ย speed เก้าสิบสองเลยเนี่ยวิ่งดีจัด stamina แปดสิบใช้ได้เลยเนี่ยไอ้ skill แฟบอะไรเนี่ย first time shot โอ้เต็มเลยอ่านไม่ออก double touch ก็มีว่ะเราไปดูในเกมนะว่าไอ้มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวอ่านชื่อกันเออ Riccardo Orsolini เนี่ยมันจะตึงแค่ไหนนะเราไปดูในเกมนี่ก็เนี่ยครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมเจอเทนฮากว่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทีมชาติอะไรไม่รู้นะครับผมทีมเขาตึงนะที่ผมดูเมื่อกี้ว่าเขาโค้ชก็แต่งนะผมนักเตะก็ epic หลายตัวเลยเนี่ยเช่นเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะมาควินยอตมาควินยอตจับบอลเล่นโนส่งเล่นสั้นกับคาเซมิโลเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ล็อกมาคาสตาตูต้าให้คาเซมิโลเบอร์ลิงแฮมโอ้โหเขาเล่นชิงบอลมาจะพิโดจะจบมันไม่ได้นะลูดิเกอร์ขวางไว้โอ้กว่าเดี๋ยวละโหลดี้แทงมาเคียซ่าเคียซ่าย้ายย้ายมาเล่นซ้ายย้ายมาเล่นซ้ายย้ายมาเล่นซ้ายโอ้ไม่ได้นะเคียซ่าแล้วไม่ไม่นานแล้วเคียซ่าเพื่อนหลุดแล้วโอ้จะแทงเท่ๆจะแทงเท่ๆเบอร์เรล่าไม่ได้นะโอ้โหแทงแทงสวยครับเคียซ่าเมื่อกี้นะโอโอโอเลยนะไอ้เหี้ยลืมชื่อแล้วโอโซลินี่เออชื่อแม่งยาวชิบหายคือหลังไปก่อนเขาเล่นเซตแล้วก็เซตว่าไงแต่เราไม่เซตหรอกเปิดยาวเลยไม่พอใจ เซตมันช้านะไม่ชอบ เอามันจะจ่ายพลาด เห็นมันเยอะแล้วเซตวันนี้เห็นมาเยอะแล้ว นี่จ่ายพลาดแล้วโอโซลินี่อยู่เฮียมึงไหนมายังวะ อันนี้ก็หัวเฉียงขึ้นนะโอโซลินี่เกมนี้ เฮปเป้ เปิดลิงแฮม โอ้ จ่ายมากวาเดียล่านั่นไงเป๊ปจ่ายไม่ดี โอ้โอโซลินี่กูก็จ่ายไม่ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรไปว่านักเตะก็ไม่ได้นะผิดที่เรานะ อ่าโอโซลินี่ โอโซลินี่ แทงมานี่สัตว์เสียวเสียวเสียว มาแล้วที่โรเบอร์สัน คิมมิดแทงมาเจาะให้โอโซลินี่โอไม่ทัน พี่โดมีช่องแล้วโรดี้มากักแล้วทำไมกูเล่นไม่ค่อยดีวะเกมนี้ เดี๋ยวตั้งรับหนึ่งผมคืนกัน นะครับผมตอนนี้เป็นปกตินะ โอ้พี่โดกูหลุดเลยแต่กูตัวเซฟไว้ นะครับผมหลังเราเริ่มปั่นป่วนนิดหน่อยแล้ว เนม่า มาให้บอลพี่โดโอ้โหโดนยิงครับลูกแรก เฮ้ยหลังกูปั่นป่วนแล้วเนี่ย แพ้ก็ขออภัยนะเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นอันนี้ก็เกมแรกของวันเลย นะครับผม ว่าเพิ่งไปสุ่มได้นะผมว่าเมื่อวานเล่นทองนะครับผมเล่นเอาทอง ก็สุ่มได้วันนี้นะผมเมื่อกี้เลย ก็อัดคลิปเลยนะครับผม ยังไงแล้ว แทงให้โอโซลินี่ โอโซลินี่ยิงใกล้ๆโอ้โหวิสกอร์โอโซลินี่ มันเท่จริงๆแล้วโอโซลินี่ แม่ ยิงไกลๆเฉือนๆอย่างนี้มันเท่จริงๆ มาผมเล่นเกม กวาเดล่า คาเซมิโล เคียซ่าจะแทงให้โอโซลินี่โอ้โหโอโซลินี่บีหลังเขาอะ นี่ไงครับโอโซลินี่หลุด หลุดมาแล้วโอ้ไม่ได้ เบอร์ลิงแฮม โอพิโด ยัด เขี่ยจากตีนพิโดมา คิมมิดโอเปิดยาวไปครึ่งแรกเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะ โดยของเราก็โอโซลินี่ยิงนะผมลูกแรก มาผมต่อครึ่งหลังนะไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับผม โรดีแทงขวามาโอโซลินี่เยโดเยโดโอ้ยคิมมิดเมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยคิมมิดมันบังโอโซลินี่ผม ไม่เกี่ยวโอโซลินี่ผมนะ โอโซลินี่ชื่อยาวไหมไอสัตว์ชื่อโอแล้วกัน ไอโอ มาเนมา เนมาแทงมากวาเดโอล่าเป๊ป เบอร์ลิงแฮมโอโรดี้ โรบสันจะแทงโอ้ไม่ได้ เบนเซม่า คาเซมิโล ให้มาโรบสัน ไปเบอร์ลิงแฮมนี่หว่าเฮีย ลูดิเกอร์เคลียร์มาก่อน มาควินยอต แต่เบาๆให้เดลิก คาเซมิโล พิโดให้จะ ยิงจะยิงแต่เซฟ โอ้โหพี่โดจะยิง เอ็มบัปเป้ ทุ่มบอลมาที่คอสตาตุตาแล้วโรดี้โอ้โรดี้ ว่าวโรดี้ว่าว เคลียร์มาก่อน เอ็มบัปเป้จะเปิดแล้วโรบสันเคลียร์มา เคลียร์มาโอ้ไม่ได้ เป๊ปโล่งๆจะยิงเบอร์เรล่าเคลียร์มาก่อน โอ้ต้องต้องเคลียร์แล้วค่อยตั้งหลักนะ ไม่เคลียร์ซ่าเคลียร์ซ่าเคลียร์ซ่ามาแล้วล็อกมาแล้วล็อกมาแล้วล็อกไปโอ้โหจะแทงไม่หลุด คาเซมิโลคาเซมิโลแทงเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮม double touch double touch double touch ล็อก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 แบบดิจิตอลดิจิตอลแต่ไม่ได้ เดลิกเดลิกจับมาแล้วเบนเซม่ามาโอโซลินีโอโซลินีโอโซลินี assist หนึ่ง assist หนึ่งไม่ได้ โอ้โหจะ assist สวยๆสักลูกก็ไม่คม แม่ ไม่เป็นไรนะเราเอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้แทงมาโอ้ถ่ายเท่จ่ายเท่ เอ็มปาเป้มันเท่จริงๆแล้วคอสตาทูตา เอาบอลลงอย่างนี้เบนเซม่าจอบไหลไม่ได้นะไมค์ควินยอต โรดี้โรดี้ อย่าไปดักอย่างนั้นสิลูก โอ้ เดลิกให้มาที่ลูบสันโอ้โซลินี่เราบีบแล้วนะ คาเซมิโลคาเซมิโลดิอาร์ต แล้วจ้าดิอาร์ตมาแล้วจ้า โอ้โหเชียซ่าแต่บอลยาวนิด เอ็มบัปเป้ ขึ้นเกมมาทางขวาขึ้นเกมมาทางขวาไม่ออกได้ไงไม่ออกได้ไงผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วเคียซ่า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 ฟาบิซิโอ โรบสันโรบสันแอนดูโรบสันเปิดโหม่งลงลงกาลิมเบนเซม่าโอ้โหโหม่งไม่เข้า แม่โล่งๆใครเห็นก็นึกว่าเข้าไม่เข้าเฉย มันเอลไนเออร์ เปิดยาวมาแล้วโรบสันโมง เคียซ่า โอ้ไม่ได้ เบอร์ลิงแฮมบอลมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แทงหลุดหลุดแล้วหลุดไหมหลุดไหมหลุดไม่หลุดหนา หนาแล้ว แทงไปโอ้เดลิกจับได้เสมอกันหนึ่งหนึ่งในเกมนี้โอโซลินี่ยิงหนึ่งสกอร์นะผมเดี๋ยวผมจะ สำหรับโอโซลินี่นะผมขอบอกก่อนนะว่าผมก็เล่นเกมแรกนะครับผม ยังก็ไม่ค่อยรู้ดีเท่าไหร่นะครับผม ใครที่คิดว่าโอโซลินี่เป็นยังไงก็คอมเมนต์ ได้ได้นะครับผมใต้คอมเมนต์ได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน